ได้เห็นเด็กที่เขามีเวลาให้กับสิ่งที่เขาหลงใหลอ่ะแล้วเขามีความสุขกับมันมากอะค่ะแล้วก็
ใช่ใช่
ถ้าเราได้เลี้ยงลูกแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ย
มาทางนี้ไหม
แม่ฉันบอกว่าจะให้มาอร่อยค่ะ
ที่บ้านของผมอะครับเขาให้ความไว้เนื้อเชื่อใจ support ว่าผมนั่งอยู่หน้าคอมอะไม่ได้แปลว่าผมนั่งเล่นเกมนะไม่ได้แปลว่าผมจะนั่งทำอะไรไร้สาระแต่ผมกำลังทำสิ่งสิ่งหนึ่งอยู่
การเคารพสิทธิของเด็กก็หมายถึงการรับฟังความคิดเห็นของเด็กนะคะจะเป็นเรื่องของการมีส่วนร่วมของเด็กในการเรียนรู้
ตอนนั้นอ่ะผมก็สนใจวาดรูปอยู่แล้ว แล้วผมก็ขอแม่ว่าแม่แบบ ช่วยแบบ ให้มีคนมาสอนหน่อยสอนวาดรูป
กล้ามเนื้อหัวใจอันนี้มีข้างบน
เวลาที่เด็กจะเก่งอะไรอย่างหนึ่งขึ้นมาเนี่ยมันต้องมี inspiration ก็เรียกแรงบันดาลใจและศรัทธาศรัทธามันไม่ได้เกิดขึ้นบนภาคบังคับ อยู่ดีๆจะสร้างศรัทธาขึ้นมาโดยการบังคับให้เรียน มันไม่ได้เกิดศรัทธาฮะ
อุปกรณ์ที่ใช้ในการวัดอุณหภูมิเทอร์โมมิเตอร์
พัฒนาการและผลการเรียนของลูกๆเป็นสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่หลายๆคนเป็นห่วงกันเพื่อผลการเรียนที่ดีคุณพ่อคุณแม่ก็อาจจะเคี่ยวเข็นให้ลูกหลานเรียนหนักขึ้นเรียนพิเศษเพิ่มเติมหรือติวหนังสือเพื่อคณะหรือสถาบันในฝันวิธีการนี้จะทำให้เด็กค้นพบความถนัดของตัวเองเจอหรือไม่เป็นคำถามที่อาจจะไม่ได้มีเพียงคำตอบเดียว เพราะความสามารถในตัวคนคนหนึ่งไม่ได้มีเพียงด้านที่วัดออกมาเป็นคะแนนสอบได้อย่างเดียวเด็กบางคนอาจจะร้องเพลงเก่งท่ามกลางกลุ่มเพื่อนที่เก่งคณิตศาสตร์หรือบางคนอาจจะเตะฟุตบอลเก่งในหมู่เพื่อนที่มีแววเป็นนักวิทยาศาสตร์เด็กที่ดูธรรมดาธรรมดาถ้าลองมองดีๆเราจะเห็นความถนัดในแบบฉบับของเขาได้ทุกคน
ผมเริ่มเล่นดนตรีตั้งแต่ประมาณ อนุบาล 3 เล่นคีย์บอร์ด ผมเริ่มเล่นระนาดประมาณป.2 ถึงป.3
ที่งานโรงเรียนและมีคนมาชนระนาดก็เลยรู้สึกแบบทำไมรุ่นพี่คนนั้นเขาแบบเก่งจังมันน่าสนุกก็เลยอยากไปเรียนก็เลยไปติดต่อครูที่สอนที่โรงเรียน ให้เขาช่วยสอนให้หน่อยแล้วก็เรียนมาเรื่อยๆจนเข้าม.1 ได้
เรียนหน้าแรกๆก็คือเขาจะให้ไล่มือให้ไล่เสียงโดเรมีฟาโซลาทีโดไล่ขึ้นไล่ลงไปเรื่อยๆอันนั้นครูก็จะเริ่มไล่แบบสเกล ประมาณ 3-4 ครั้ง ก็เริ่มต่อเพลง
จริงๆก็ส่งเสริมลูกตามความถนัดนะครับแล้วก็ให้ลูกเข้ากิจกรรมเข้าค่ายวัฒนธรรมนะครับเข้าเรื่องของ ค่ายกีฬาค่ายดนตรีนะครับให้เขาค้นหาตัวเองให้เจอว่าจริงๆแล้วเขาชอบในสิ่งไหนเปิดโอกาสให้เขาได้เรียนรู้นะครับว่าจริงๆแล้วในปัจจุบันเนี่ย เขามีอะไรบ้างแล้วเขารู้ว่าเอ๊ะเขาจะชอบตรงไหนต่อไปเขาจะทำอะไรในเมื่อตอนนี้เข้ามาเรียนในสายดนตรีเป็นหลักนะครับมองว่าถ้าลูกเองชอบเนี่ยก็น่าจะส่งเสริมไปในทางนั้นครับเนื่องจากว่าปัจจุบันเองเรื่องของอาชีพเฉพาะทางเองอะไรเนี่ยครับมันน่าจะส่งเสริมตรงนี้มากกว่าการที่จะเรียนสายวิชาการอย่างเดียวโดยที่เขารู้สึกว่าเขาไม่ชอบ
ถ้าเราอยากจะค้นหาความเก่งความถนัด ของลูกๆทั้งหลายเนี่ยอันที่หนึ่งท่านต้องใจกว้างและเปิดใจ ยอมรับ ในความสามารถอย่าเปรียบเทียบเด็กแต่ละคนไม่เหมือนกันเปิดโอกาสฮะเปิดโอกาสให้เขาเกิดการเรียนรู้ที่หลากหลายไม่เป็นแบบฉบับเดียวกันคนพี่ก็ไม่จำเป็นต้องเหมือนคนน้องคนน้องก็ไม่จำเป็นต้องเหมือนคนพี่ลูกบ้านเราก็ไม่จำเป็นจะต้องเหมือนลูกบ้านนู้น ไม่จำเป็นต้องไปเปรียบเทียบกัน และเปิดโอกาสให้มากๆเราจะเริ่มมองเห็นฮะ ว่าเขาถนัดอะไรเขาชอบอะไรเขาอาจจะไม่ถนัดคณิตวิทย์แต่ก็อาจจะชอบดนตรีก็อาจจะชอบศิลปะ ใจท่านต้องกว้างครับที่จะเปิดใจยอมรับมัน
ทฤษฎีพหุปัญญาเป็นทฤษฎีที่ว่าด้วยแนวคิดของความสามารถความถนัดของมนุษย์ที่มีความหลากหลายนะคะก็มีหลายด้านจะมีทั้งเรื่องของความสามารถในเรื่องของตรรกะและคณิตศาสตร์เด็กที่ชอบเรื่องของตรรกะและคณิตศาสตร์เนี่ยก็จะชอบอยู่กับตัวเลขแล้วก็คิดเป็นระบบส่วนเด็กที่ชอบเรื่องของมิติสัมพันธ์มีความสามารถที่โดดเด่นในด้านของมิติสัมพันธ์ก็จะชอบวาดเขียนเด็กที่มีความสามารถในเรื่องของดนตรีก็จะชอบดนตรีทีนี้ในเรื่องของการนำทฤษฎีเรื่องพหุปัญญามาใช้เนี่ยค่ะคือจะเป็นเรื่องของจุดแข็งและจุดอ่อนเนื่องจากว่าปัญญาของมนุษย์เนี่ยมีหลายด้านและมีความโดดเด่นที่ไม่เท่ากันถ้าเกิดน้องเนี่ยมีความสามารถทางด้านดนตรีคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ผู้ปกครองโรงเรียนเนี่ยสามารถหนุนเสริมไปทางนั้นได้แต่ส่วนอื่นๆเช่นภาษาหรือว่าตรรกะคณิตศาสตร์เนี่ยก็จะต้องได้รับการหนุนเสริมด้วยเช่นกันเพื่อให้เกิดการบูรณาการในเรื่องของการสนับสนุนศักยภาพของเด็กนะคะในด้านที่เป็นจุดแข็งแล้วก็จุดอ่อนด้วย
สมัยเนี้ยเด็กไม่ได้ต้องการอยากเล่นดนตรีอย่างเดียวหรือ performer อย่างเดียวบางคนสมัยนี้เขาอยากเป็นเบื้องหลังเขาอยากทำงานเป็นเบื้องหลังอยากเป็นโปรดิวเซอร์อยากเป็น composer อยากเป็น sound engineer หรือเป็น Foley artist หรืออะไรต่างๆนานาซึ่งมันมีมหาวิทยาลัยที่มีคณะหรือสาขาที่ตอบโจทย์ความต้องการเหล่านี้อย่างเช่นดนตรีเชิงพาณิชย์ Music Business นะครับหรือว่าจะเป็นสายแจ๊สอะไรพวกนี้ที่ไม่ใช่เป็นดนตรีคลาสสิก pure ๆเหมือนสมัยก่อน เราพยายามป้อนให้หลายๆอย่างแล้วให้เด็กลองเลือกลองดูว่าเด็กจะมีความถนัดหรือมีความชอบอะไร เด็กหลายคนที่เนี่ยเริ่มจากศูนย์กันขึ้นมาทั้งนั้น คือเขามีความสนใจพอเขาสนใจเขาชอบพอเขาชอบเขาจะเริ่มหาความรู้ พอเขาเริ่มมีพัฒนาการถึงตรงนั้นแหละครับ ความเก่งของพวกนี้จะออกมาเองเลย เรามองว่าดนตรีไทยเนี่ยเป็นเอกลักษณ์ประจำชาติเราเราสามารถนำดนตรีไทยเนี่ยมาแทรกผสมกับดนตรีสากลเราอาจจะมีนักดนตรีไทยที่สามารถแต่งเพลงได้ แล้วก็ทำเพลงได้หรือ mix เพลงที่เป็นดนตรีไทยผสมดนตรีสากลเป็นดนตรีไทยร่วมสมัยในรูปแบบใหม่ๆที่น่าสนใจก็ได้ครับ
น้องเล่นอะไร
เล่นระนาดเอก
เล่นระนาดเอกค่ะพี่
คือระนาดเอกเนี่ยเป็นเครื่องเอกที่จะต้องนำต้องใช้ทักษะความเป็นผู้นำสูงอาจจะต้องมีแบบฝึกฝนนานๆครูก็ถึงจะให้แบบเฮ้ยมีเดี่ยวมีโซโล่
นอกจากที่บ้านจะเปิดโอกาสให้ลูกๆได้มีประสบการณ์หลายๆด้านเพื่อที่เขาจะได้พบว่าเขาถนัดอะไรมีความสุขกับสิ่งไหนถ้าโรงเรียนเป็นอีกที่หนึ่งที่เปิดมุมมองของเด็กให้กว้างขึ้นเห็นว่าโลกนี้มีอะไรบ้างก็อาจจะขยายโอกาสให้เขาค้นพบตัวเองได้ง่ายขึ้น
สัตว์ทะเลโบราณว่าที่มันจะมีหนวดอยู่ข้างล่างด้วยแล้วมันเป็นเหมือนกุ้ง
ใช่เรามีภาพในหัว
อ่าฮะ
แต่แบบไม่รู้ชื่อนะ อันนี้คนใช่ไหม เหมือนแบบผูกตัวอยู่อะแต่ก็ไม่ไหวที่จะแบบค่อยๆลามครับ ตัวเองไม่พร้อมแต่แบบในใจอ่ะมันแบบมันค่อยๆลามมาเรื่อยๆนะครับ ศึกษามาเรื่อยๆเรื่อยๆแค่นั้น
โอ้โห deep เลย เชื่อป่ะนี่แหละครับสิ่งที่ coder ทำไม่ได้ครับคือการจินตนาการแล้วมัน deep ได้ขนาดนี้ครับพูดจริงครับ ก่อนหน้านั้นนะผมเป็นนักเปียโนก็คือชอบเล่นเปียโนมากๆไม่เกี่ยวกับ coding เลยฉีกมากๆครับไม่ใช่คนที่ชอบเทคโนโลยีเลยมีงานต่างๆของโรงเรียนผมก็จะคอยเป็นนักเปียโนอยู่เสมอครับแต่ว่ามาวันหนึ่งผมก็รู้สึกว่าผมอยาก มาด้านนี้บ้างผมก็เลยโดดมาแล้วรู้สึกว่าโดดมาเป็นความคิดที่ถูกต้องพอรู้สึกว่าสนุกกับสิ่งที่ทำ
อภิภูมิเนี่ยเขาเริ่มจากเด็กที่สนใจทางด้านดนตรีมาก่อน จากคีย์บอร์ดสู่คีย์บอร์ดนะ
อา
คีย์บอร์ดที่เป็นเครื่องดนตรี หลังจากนั้นพอก็เริ่มคงเริ่มหาตัวเองค้นพบว่าตัวเองเริ่มชอบซอฟต์แวร์
ค่ะ ใช่
เรื่องเกี่ยวกับการเขียน coding การเขียนอะไรต่างๆ
ค่ะ ซึ่งอันเนี้ยโรงเรียนก็มีหน้าที่จัดสิ่งแวดล้อมเพื่อให้เด็กได้มีโอกาสออกไปทดลองทำในสิ่งใหม่ๆอภิภูมิเนี่ยเริ่มต้นจากการได้มีโอกาสออกไปแข่ง ในเวทีหุ่นยนต์
อืม
ถ้าเกิดเป็นเวทีที่เขาไม่ได้จำกัดจำนวนคนแข่งอะเราให้เด็กสมัครเอง แล้วก็ส่งไปหมดเลยรอบที่อภิภูมิไปตั้งแต่ตอนม.1 ม.2 นั้นรู้สึกแบบ 40-50 คนเราก็ส่งไปหมดเลยนะคะ พอส่งไปหมดเลยเนี่ยกลายเป็นว่าเด็กบางคนชอบจริงจัง
เป็นวิชาที่ต้องเรียนอยู่แล้วครับผมเป็นวิชาคอมพิวเตอร์ปกติครับก็คือมีอยู่ในตารางซึ่งคุณครูก็สอน coding ขั้นพื้นฐานที่แบบว่าอะไรคือตัวแปรรับค่าตัวแปรมายังไงคำนวณยังไงใช้ if else แล้วก็ print ก็คือแสดงผลออกมายังไง ผมก็ตั้งแต่วันนั้นแหละครับผมก็รู้สึกว่ามันเท่แล้วครับคุณสมบัติอย่างหนึ่งนะครับคือความอยากรู้อยากเห็นครับผมอยากรู้ทุกเรื่องแล้วก็ตั้งคำถามและสงสัยในทุกๆเรื่องว่าทำไมต้องเป็นแบบนี้แบบนี้ไม่ได้หรอถ้าทำแบบนี้อาจจะดีกว่าไหมอยากได้แบบนั้นมากกว่าแล้วลองดูว่ามันจะโอเคไหมอ่ะถ้าไม่โอเคก็แสดงว่าวิธีของเรามันไม่ work ก็ลองไปเรื่อยๆก็คือ จุดหนึ่งก็คือความอยากรู้อยากเห็นนะครับผมแล้วก็ความใฝ่รู้ด้วยส่วนตัวหนึ่งแล้วก็ความพยายามด้วยเพราะว่าถ้าอยู่กับสิ่งหนึ่งไปแล้วทิ้งมันทันทีอ่ะบางทีเราอาจจะไม่ได้เห็นมุมมองอื่นๆของสิ่งนั้นด้วยครับ อาจจะมีเพื่อนผมหรือว่าหลายๆคนน่ะที่ครอบครัวเขาไม่เข้าใจจะคิดว่านั่งอยู่หน้าคอมแปลว่าเล่นเกมหรือทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่ไม่เป็นประโยชน์อาจจะดู YouTube หรือทำอะไรแต่ว่า ที่บ้านของผมครับเขาให้ความไว้เนื้อเชื่อใจ support ว่าผมนั่งอยู่หน้าคอมไม่ได้แปลว่าผมนั่งเล่นเกมนะไม่ได้แปลว่าผมจะนั่งทำอะไรไร้สาระแต่ผมกำลังทำสิ่งสิ่งหนึ่งอยู่เวลาผมแพ้ในงานต่างๆมาบางครั้งผมอาจจะยังมีความไม่เข้าใจโลกบ้างว่าทำไมผมแพ้ในจุดนี้ดังนั้นที่ผมรู้สึกว่าผลงานผมดีกว่าผมก็ได้เรียนรู้ว่านอกจาก coding อ่ะมันมีเรื่องอื่นเข้ามาเป็นปัจจัยอื่นอีกมากมายครอบครัวก็คอยส่งเสริมผมอยู่ตลอดเวลาถึงผมจะแพ้ผมจะชนะไงเขาก็ไม่ได้อะไรผมอยากเป็นอะไรเขาก็คอยส่งเสริมอยู่ตลอด
ผมได้แรงบันดาลจากแบบสัตว์ทะเล2ตัวอย่างเต่ามันจะเป็นแบบอายุยืนแล้วก็แมงกะพรุนเนี่ยเป็นสิ่งชีวิตที่แบบแทบจะเป็นอมตะเลยถ้าเกิดน้ำสะอาดก็สื่อถึงแบบความเป็นอมตะ
ตั้งแต่ตอนมาสอบแล้วเราก็เห็นน้องก็แบบว่า ดูไม่ค่อย enjoy นะกับการทำข้อสอบก็เลยจะไปคุยอันนี้ก็คือการดูแลเด็กเป็นรายบุคคลจริงๆนะคะ
อืม
ไปคุยว่าซีซ่าชอบอะไร ซีซ่าบอกซีซ่าชอบวาดรูประหว่างการสอบสัมภาษณ์ซีซ่าก็วาดรูปไปด้วยแล้วก็คุยกับเราไปด้วย <laughs> แล้วก็ปรากฏว่าเขาชอบวาดรูปจริงๆแล้วเขาก็อธิบายแล้วเขาก็บอกได้ว่าเขาอยากจะทำอะไรในอนาคตจากสิ่งที่เขาชอบ เราก็เลยคุยกับคุณแม่วันนั้นเลยว่าน้องชอบเรื่องนี้มากคุณแม่ต้องส่งเสริมน้องนะ
ตอนนั้นก็อยากเข้าพวกแบบ แอนิเมชันอะไรพวกนี้ครับพวกสายการ์ตูน เพื่อนกลุ่มผมเขาจะชอบวาดรูปพวกการ์ตูนกันผม ก็ตามเขาไปก็คือแบบ ส่วนตัวผมก็ชอบการ์ตูนอยู่แล้วด้วยผมก็เลยวาดตามเขาไป แต่เวลาผ่านมาก็รู้สึกว่า มันไม่ใช่แนว
เจอซีซ่าครั้งแรกตอนม.4 ค่ะวิชาการคิดสร้างสรรค์เขาชอบวาดรูปอยู่แล้วแล้วก็รูปที่เขาวาดเนี่ยมันมีมากกว่าความสวยงามที่เนี่ยคุณครูจะรู้ background ของนักเรียนผ่านการคุยกันทั้งเป็นทางการและไม่เป็นทางการเราก็รู้ว่าการที่เขาได้เลือกเรียนสาย digital art และมัลติมีเดียเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่ทางเลือกที่ผู้ปกครองเห็นชอบทั้งหมดอะไรเงี้ยแล้วก็เขาเรียนเลขได้ดี เขาเรียนเลขได้ดีแต่ว่าแล้วที่บ้านก็อาจจะอยากให้เขาเรียนศิลป์คำนวณมากกว่าเพราะว่ามันอาจจะเอาไปใช้ใน ไปเลือกคณะอะไรที่มันแบบบริหารหรือบัญชีหรืออะไรได้อะไรเงี้ย แต่ว่า พอเรารู้ background เขาเราก็รู้สึกว่าเขาก็มีความกดดันบางอย่าง แต่พอเห็นงานเขาที่เขาอย่างยกตัวอย่างงานที่ทำฉลากขวดน้ำอะค่ะแล้วเขาก็บอกว่าเขาวาดรูปสวยเขาก็จะวาดรูปเป็นภาพประกอบลงไปในฉลากเป็นรูปหมาที่ใส่ชุดแมว แล้วเขาก็เล่าตอนนั้นคนชอบแมวหมาเนี่ยอาจจะมีคนชอบน้อยกว่าแมวหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าเขาอะรู้สึกว่าหมามันก็เลยต้องปลอมตัวเป็นแมวด้วยการใส่ชุดแมว เพื่อที่จะแบบเป็นอีกคนนึงเพื่อที่คนอื่นจะยอมรับอะไรเงี้ยเฮ้ยเขาน่าจะเอาความคิดเขาออกมาเป็นงานศิลปะได้
ตอนขากลับบ้าน ผมจะนั่งรถไฟฟ้าตลอดใช่ไหมครับ แล้วแบบผมก็จะเป็นคนที่เหม่อแล้วแบบมองไป เรามองไปทั่ว ผมก็เลยมาวาดแบบว่า ก็คือโลกในอนาคตที่แบบมีกฎเกณฑ์แบบมากมายจนมนุษย์ไม่สามารถแบบแสดงอารมณ์ขึ้นมาได้เลย ก็คือแบบไม่แสดงสีหน้าไม่สามารถทักทายได้เหมือนหุ่นยนต์ตัวหนึ่งไปเลย
รูปแบบการเรียนรู้ที่จะช่วยส่งเสริมความถนัดของเด็กตามพหุปัญญาด้านต่างๆของเด็กแล้วก็เคารพในสิทธิ์ของเด็กด้วยเนี่ยก็จะเป็นรูปแบบการเรียนรู้ที่เป็นแบบผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง ก็คือให้เด็กมีส่วนร่วมใช่ไหมคะแล้วก็รับฟังเขาบ้างถามเด็กว่าเขาอยากเรียนอะไรเรียนแบบไหนให้เขามีส่วนร่วมในการออกแบบเช่นเราอยากจะเรียนด้วยการอ่านหนังสือหรือว่าเราอาจจะเรียนผ่าน YouTube หรือว่ามีสื่อสารคดีต่างๆที่เขาสามารถไปศึกษาด้วยตนเองได้อาจจะไม่ใช่เป็นการมาเลคเชอร์อย่างเดียวคือเป็นการรับฟังว่าเด็กอยากเรียนรู้หัวข้อนี้ด้วยวิธีไหนบ้างช่องทางไหนบ้างเป็นคุณสมบัติ ข้อหนึ่งของการพัฒนาไปสู่การเป็นนักเรียนรู้ตลอดชีวิตซึ่ง concept ตรงนี้เราเรียกมันว่า autonomous learning คือความสามารถในการรับผิดชอบการเรียนรู้ตัวเองของเด็กได้
ก็เคยอยากเป็นศิลปินอยู่ ใจอาจจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆอาจจะเปลี่ยนจากแบบวาดรูปขายเป็นแบบ แต่ก็ไม่ได้ห่างกันมากอาจจะออกแบบขายอะไร
มันอาจจะเวอร์แต่ผมอยากเป็นประธานบริษัทอันดับหนึ่งของโลก อยากจะเป็นผู้บริหารระดับสูงที่อยากเปลี่ยนมุมมองของเทคโนโลยีให้สามารถเข้าถึงได้มากขึ้น แล้วก็อยากให้ เทคโนโลยีเนี่ยสามารถช่วยเหลือคนได้มากขึ้นครับผมก็คือตัวผมเองเนี่ยผมมอง coding เป็นงานอดิเรกแล้วตอนนี้เพราะผมรู้สึกว่าผมเนี่ยสามารถมีความสามารถในด้านการบริหารด้วย ผมก็เลยในส่วนตัวผมเนี่ยผมก็อยากที่จะจบไปแล้วเนี่ยหรือว่าต่อจากเรื่อง coding เนี่ยก็คือการด้านบริหารด้านธุรกิจด้วยครับ
การที่เด็กคนหนึ่งได้เรียนตามความถนัดตามความสนใจของตัวเอง องค์ความรู้เหล่านี้มันไม่สิ้นสุด เขาจะสามารถค้นหาองค์ความรู้ของเขาได้ตลอด แต่สิ่งที่สำคัญที่สุด เราคิดว่าเด็กคนหนึ่งได้เรียนตามความถนัดตามความสนใจ แล้วเขาได้ไปทำอาชีพตาม passion ที่เขาต้องการ อันนี้คือความสุขในชีวิตของเด็กหนึ่งคนครับ
ถ้าพูดว่าเราเชื่อเรื่องการเล่นไหมว่ามันจะดีอะ
อ่ะดีใช่ดีดีแน่นอนใช่
แต่เราเชื่อเรื่องการเล่น พอรู้สึกว่าถ้าเด็ก ได้เล่นน่ะเหมือนกับเขาก็ได้สำรวจได้ค้นพบได้เจอคำตอบได้ทดลองอะไรของ เขาเองอ่ะโดยเล่นอิสระโดยที่เราไม่ได้ไปกำหนดเป้าหมายด้วยนะว่าลูกต้องเล่นสิ่งนี้เพื่อเรียนรู้สิ่งนี้อะ
อืม อ่าใช่ อืม
แต่ว่าเล่นเพื่อให้เขา ได้เล่นแล้วก็ได้เจอเองอะไรเงี้ยเชื่อเรื่องนี้ค่ะ
อืม
การพาลูกมาทำกิจกรรมร่วมกันให้ได้เจอเพื่อนๆ ก็เป็นสิ่งสำคัญของกลุ่มนี้ ซึ่งน้องๆ กลุ่มนี้ก็มีทั้งเด็กที่เรียนในโรงเรียนและเรียนแบบโฮมสกูลโดยพ่อแม่จะสอดแทรกการเรียนรู้ไว้ในการทำกิจกรรมแต่ละอย่าง
ไป500 ครั้ง
ครอบครัวไหนที่มีแนวทางในการเลี้ยงลูกคล้ายๆกับเราก็ชวนกันมาทำกิจกรรมด้วยกันอาทิตย์ละครั้งค่ะมาแบบทำขนมกันทำงานฝีมือกันอะไรเงี้ย
อืม แล้วก็เล่นวิ่งเล่นเล่นเลโก้เล่นนู่นเล่นนี่
เสร็จแล้วทำที่บ้านสักพักหนึ่งก็ไปเจอกับเพื่อนที่เป็นแม่อีกคนนึงก็ รู้สึกว่าลูกๆเราแต่ละคนอยู่ใน เมือง โอกาสที่จะได้แบบเล่นดินเล่นทรายใกล้ชิดธรรมชาติคือบางคนก็ไม่ได้อยู่บ้านเดี่ยวที่มีพื้นที่ใช่ไหมคะ จะทำยังไงให้เกิดสภาพแวดล้อมที่ให้เด็กได้มีประสบการณ์แบบนี้ก็เลยชวนกันย้ายจากที่บ้านไปจัดกิจกรรมกลุ่มที่สวนรถไฟ
อืม
แล้วก็พ่อแม่ก็ช่วยกันทำกิจกรรมมีแบบเล่านิทานบ้าง
อืม
มีแบบเล่นดนตรีกันบ้างทำงานไม้งานฝีมืองานประดิษฐ์อะไรอย่างเงี้ยก็พยายามให้ประสบการณ์ที่หลากหลายกับลูกคือพอเราอยู่กับเขาทุกวันเห็นอยู่ทุกวันก็เห็นความสนใจ
อืม
ของเขาอะค่ะ
ถ้าพูดถึงการศึกษาของเด็กค่ะอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยสิทธิของเด็กเนี่ยจะมีพูดถึงการศึกษาไว้2ประเด็นประเด็นแรกเป็นเรื่องของการได้รับการศึกษาเด็กทุกคนเนี่ยควรที่จะมีสิทธิ์เข้าถึงการศึกษาทุกคนอย่างเท่าเทียมแล้วก็ไม่ถูกเลือกปฏิบัติข้อที่2จะเป็นเรื่องของจุดมุ่งหมายของการศึกษาซึ่งการศึกษาเนี่ยจะต้องช่วยส่งเสริมศักยภาพของเด็กในเรื่องของบุคลิกภาพพรสวรรค์ความถนัดแล้วก็ความสามารถในวิธีที่เคารพสิทธิของเด็กด้วยการเคารพสิทธิของเด็กเนี่ยจะเป็นเรื่องของการมีส่วนร่วมของเด็กในการเรียนรู้ทางสหประชาชาติเนี่ยก็จะมีกรอบแนวคิดซึ่งมีอยู่ด้วยกัน4ประเด็นคืออันแรกก็คือเรื่องของพื้นที่พื้นที่จะต้องเป็นพื้นที่ปลอดภัย เด็กทุกคนเนี่ยสามารถเข้าร่วมได้เป็นส่วนหนึ่งของพื้นที่ของการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะแล้วก็ไม่มีการกีดกันหรือว่าเลือกปฏิบัติอันที่2ก็จะเป็นเรื่องของอิสระในการแสดงความคิดเห็น ที่เคารพในสิทธิของตนเองสิทธิของผู้อื่นสังคมชุมชนไม่ละเมิดสิทธิของกันและกันนะคะอันที่3ก็คือความคิดเห็นที่แสดงออกมาเนี่ยก็คือทุกคนจะต้องรับฟังอย่างตั้งใจ และสุดท้ายแล้วเนี่ยการรับฟังอย่างตั้งใจแปลว่าอะไรแปลว่า ความคิดเห็นที่เด็กๆได้แสดงออกมาเนี่ยจะต้องได้รับการ ตอบสนองเช่นบางอย่างความคิดเห็นที่สามารถปฏิบัติได้นะคะผู้ใหญ่ก็รับฟังแล้วก็นำมาปฏิบัติถ้าเกิดความคิดเห็นนั้นเนี่ยยังไม่พร้อมก็อาจจะช่วยกันเหลาให้ความคิดเห็นนั้นเนี่ยหรือไอเดียนั้นเนี่ยมีความชัดเจนมากขึ้นแล้วก็นำมาปฏิบัติ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นความคิดเห็นที่ยังไม่พร้อมเนี่ยก็จะเป็นการอธิบายให้เหตุผลว่ามันยังไม่พร้อมด้วยสาเหตุใดใช้เหตุผลในการอธิบายเหล่านี้ก็คือการสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้กับเด็กในบริบทของการศึกษา
จริงๆแบบ เด็กไม่ได้รู้จักหรอกว่าอะไรคือวิชาวิทยาศาสตร์วิชาคณิตศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็คิดว่าแบบถ้าสมมติลูกสนใจอะไรอย่างตอนนี้ลูกคนโตก็สนใจเรื่องศิลปะด้วยเรื่องเล่นหมากรุกเรื่องการเล่นเปียโนด้วยอะไรเงี้ยก็คิดว่า
อืมอืม
ถ้าเขาอยากจะไป ต่อจากเนี้ย แล้วให้เขาไปเจอครูหรือว่าศึกษาจาก YouTube หรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะต่อไปยังวิชาอื่นๆได้อีกจากสิ่งที่เขาสนใจอะค่ะ
อืม ใช่
คือทุกศาสตร์อะมันอยู่ในทุกสิ่งที่เด็กทำอยู่แล้วอะ
อ่า ที่สนใจ
เออ ค่ะ
พ่อแม่ก็ต้องมาพบปะกันบ่อยๆ เพื่อมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้เรื่องการสอนลูกระหว่างบ้าน และต้องช่วยกันออกแบบการเรียนรู้ให้แทรกไปในกิจกรรมที่จะจัดให้ลูกๆด้วย
เพราะเราก็วุ่นกันทุกคน ตอนนี้เราก็เลยบอกเออเดี๋ยวเราลองดูว่าถ้าเราทำตารางให้มันง่ายๆคร่าวๆสักนิดนึงก็คือ ในหมวดต่างๆกุมภาพันธ์ก็เป็นคณิตศาสตร์ เดือนต่อไปก็วิทยาศาสตร์ภาษาวรรณกรรมต่อไปศิลปะดนตรีธรรมชาตินี่คือใส่ไว้ก่อนเดือนหนึ่งเนี่ย เราเรียนเรื่องเดียว
เดือนนี้เรากำหนดว่าทำคณิตศาสตร์เหมือนเราทำนาฬิกาไปใช่ไหมคะแล้วหลังจากนั้นอีกอาทิตย์หนึ่งเราก็สอนเรื่องเวลาอย่างเงี้ยค่ะจะดีไหม
อืม อ่า
อ่ะมันก็ adapt ได้ไง
ส่วนใหญ่ถ้าทางใช่มันก็จะได้
ได้ได้หมด
แล้วพอเขาสนใจเราก็ถามเนี่ยมันก็จะเหมือน
ได้หมด
ว่าสิ่งสำคัญก็คือ เด็กต้อง ชอบเรียนรู้แล้วก็ แล้วก็รู้จักปรับตัว สามารถเอาความรู้มาสร้างสรรค์ อะไรได้ด้วยตัวเองเขาก็จะ อยู่ได้สู้ได้
ใจกว้างเปิดใจแล้วก็ยอมรับความแตกต่างของลูก เปิดโอกาสให้เขาเกิดการเรียนรู้ที่หลากหลาย แม้จะล้มแต่เรา support ห่างๆให้เขาลุกขึ้นมายืนได้ของเขาเองได้เนี่ยผมเชื่อว่าทุกๆท่านสามารถที่จะขุนลูกของเราเป็นไปตามสายที่เขาถนัดสายที่เขาชอบ อย่าใช้วิธีในการฝืนธรรมชาติ เป็นไปตามกลไกของธรรมชาติครับ
ความคาดหวังของพ่อแม่ที่จะให้ลูกๆเป็นเลิศด้านวิชาการอาจทำให้ลูกๆขาดความสุขในชีวิตหรือปิดกั้นการเรียนรู้ไปเลยก็เป็นได้ถ้าพ่อแม่ลองเปลี่ยนบทบาทเป็นผู้สนับสนุนลูกๆให้มองหาว่าเขาถนัดด้านไหนแล้วสนับสนุนให้เขาเดินไปตามแบบที่เขาชอบคอยดูแลให้มีการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพอยู่ห่างๆมั่นใจได้เลยค่ะว่าคุณจะได้พบกับคนธรรมดาคนหนึ่งที่แสนพิเศษแน่นอน
ถ้าเด็กๆเป็นเครื่องจักร การเรียนในระบบอุตสาหกรรม เพื่อผลิตเด็กๆภายใต้ชุดความรู้เดียว และการวัดผลแบบมาตรฐานเดียวคงไม่ใช่เรื่องยาก แต่เด็กๆทุกคนมีชีวิต มีจิตใจ มีทักษะทางปัญญา และมีความสนใจที่แตกต่างกันไปตั้งแต่เกิด การจะบอกว่าเด็กคนไหนเก่งหรือไม่จากการวัดผลด้วยมาตรฐานเดียว จึงไม่น่าจะเป็นตัวชี้วัดศักยภาพอันหลากหลายของเด็กๆได้ เพราะคนที่ไม่เก่งคำนวณอาจจะเก่งทางด้านภาษา เด็กที่เก่งทางด้านวิทยาศาสตร์ อาจจะมีความสามารถพิเศษทางด้านศิลปะ หรือเด็กที่ดูเหมือนจะไม่เก่งอะไรเลยสักวิชาหนึ่ง แต่เขาอาจจะมีทักษะเชิงช่าง หรือทำอาหารเก่ง พ่อแม่และครูต้องช่วยกันเปิดประตูการเรียนรู้ให้กับเด็กๆ เพื่อสนับสนุนให้เขาได้สนุก และกล้าที่จะค้นหาความพิเศษของตัวเองนอกตำราเรียน การส่งเสริมให้เด็กๆ ได้เรียนรู้ด้วยความรักของตัวเอง คือการมอบของขวัญอันแสนพิเศษให้ติดตัวเด็กๆ ไปตลอดชีวิต และสิ่งนี้จะทำให้เราพบกับความธรรมดาที่ไม่ธรรมดาของเด็กๆทุกคน